สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนึ่งนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ติดที่โรบินสันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อากาศนะคะสดใสนะคะ พร้อมกับบรรยากาศที่ฝนตกลงมาชุ่มชื่นนะคะ ยังไงคุณลูกค้าขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะหนึ่งก็มีรุ่นรถนะคะที่จะมานำเสนอนะคะ ให้คุณลูกค้าชมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะกำลังมองหารถนะคะ ที่เน้นในการบรรทุกนะคะขนสินค้าต่างๆนะคะหนึ่งก็มีรถมาแนะนำให้ลูกค้าชมกันในวันนี้ นั่นก็คือรถรุ่นใดเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้า อีซูซุตอนเดียวของเรานะคะ ที่คุณลูกค้านะคะได้สั่งให้กับทีมงานฝ่ายขายของโชว์รูมอีซูซุคิงยนต์บุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะวิ่งทำเงินทำกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งรถอีซูซุตอนเดียวของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้าเลือกอยู่ 2 เครื่องยนต์ นั่นก็คือเครื่อง 1,900 cc 150 แรงม้า และก็เครื่อง 3,000 cc นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 3,000 cc ค่ะกำลังแรงม้าก็สูงสุดเลยค่ะ 190 แรงม้านะคะค่ะล้อด้านหน้านะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่ 245/45 R18 นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะล้อนะคะก็จะมาเป็นล้อบรรทุกนะคะ ขนาดขอบ 15 ค่ะ เนี่ยค่ะ ยางมิชลินนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็สั่งให้ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ใส่ตัวคอกมาเรียบร้อยนะคะ ขนาดความสูงก็อยู่ที่1เมตร45นะคะ ช่วงล่างนะคะ เราบอกได้เลยค่ะว่าลูกค้ามั่นใจในเรื่องของการบรรทุกได้เลยนะคะ เรานะคะเสริมแหนบนะคะ เสริมเพลาลอยมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะทำให้เรียบร้อยคุณลูกค้าออกไปนะคะ ก็พร้อมที่จะบรรทุกทำเงินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กระบะนะคะก็ทำมานะคะ ออกแบบให้มีขนาดที่กว้างนะคะ แล้วก็ยาวค่ะ บรรทุกสินค้าของคุณลูกค้าได้จุใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ ที่จะได้รถคอกไปวิ่งนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เห็นแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะคะ ใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ ไม่ถึงแสนนะคะ ก็สามารถที่จะออกรถนะคะ ที่จัดเต็มแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยค่ะ คุณลูกค้า พร้อมวิ่งทำเงินนะคะทำกำไรให้กับเรานะคะ ทางโชว์รูมเนี่ยจัดเต็มนะคะทำให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลย เพียงแค่คุณลูกค้าบอกมาว่าอยากได้แบบนี้นะคะ จัดให้หน่อยค่ะ หากสนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาพูดคุยกับหนึ่งได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ 0827505701 นะคะหนึ่งยินดีที่จะดูแลนะคะ ให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ